คนนี้ต่างหากมือที่สาม หนิงปณิตาจัดหนักเฉลยเอง ลงภาพสาวคู่กรณีแบบชัดๆ หวั่นคนเข้าใจผิด เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ สาวหนิงปณิตาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่าตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเพื่อนส่งข่าวด้านล่างนี้มา ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ชี้แจงนะคะ รูปบนทางขวามือคือหลานสาวที่สนิทที่สุดของหนิงค่ะ มีการนำรูปหลานสาวหนิงมาลง จริงๆมีรูปอีกเยอะเลยที่สามารถนำมาลงได้นะคะ หนิงเกรงว่าจะทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดกันค่ะ ว่ารูปนี้คือคู่กรณีของหนิง หลานหนิงกำลังเป็นวัยรุ่นและอยู่ในวัยเรียนที่ต้องยอมรับว่าสังคมเราทุกวันนี้กำลังเสพโซเชียลอย่างหนักมาก หลานและครอบครัวหลานซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของหนิง ไม่ควรจะต้องมาเกี่ยวและโดนกระทบในเรื่องนี้เลยค่ะ ขอโทษหลานสาวและครอบครัวด้วยค่ะ ที่ต้องเข้ามาพัวพันและอาจทำให้โดนเข้าใจผิด และเพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดที่ถูกต้องคือรูปร่างค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ